เอาละครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดู ห้า ข้อเสียของเจ้าตัว Vandal Arcane กันนะครับ มันจะมีอะไรบ้างก็เดินเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไป ถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับ
หากคุณหาร้านเติมเกม Valorant ที่ราคาถูกปลอดภัยแถมเติมไวเนี่ยผมแนะนำ Index Game Center เลยครับ นอกจากที่ผมจะพูดไปข้างต้นแล้วยังมีเกมอีกมากมายเลยนะครับ ให้คุณได้ไปเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี เกม Mobile นะครับหรือเกมยอดฮิตต่างๆ อย่าง Honkai Star Rail ก็มีเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ก็ยังมีระบบเติมอัตโนมัติผ่านเว็บด้วยนะครับความปลอดภัยมั่นใจได้ด้วยการเป็น dealer แล้วก็จดเป็นบริษัทเติมเกมอย่างถูกกฎหมาย มีผู้ใช้งานมากกว่า หนึ่งแสน คน และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆ ในเกมและแฟนเพจ Index Game Center ด้วยนะครับยังไงก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะ เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์
เอาละครับผมต้องขอกราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิลนี้กับผมฟิลคนเดิมด้วยนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดู ห้า ข้อเสียของ Vandal Arcane กัน เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยดีกว่าครับ ข้อที่หนึ่งแอนิเมชันนั้นน้อยเกินไปครับเมื่อเทียบกับราคา หากเราจะมาดูแอนิเมชันของเจ้าตัว Arcane Vandal เนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยว่าแอนิเมชันมันค่อนข้างที่จะน้อยมากๆ คล้ายๆกับปืน skin เดิมหรือว่าไม่มี skin เลยนะครับเมื่อเอาไปเทียบกับหลายๆตัวใน tier เดียวกันนะครับอย่าง Alexi อย่างตัวของ Lunation เนี่ยมันก็จะมีความว้าวมากกว่านี้ หรือว่ามีแอนิเมชันที่มันอลังการมากกว่านี้ ตัวนี้ด้วยความที่มันเป็น skin พิเศษนะครับเขาก็เลยต้องเอามาอยู่ใน tier เดียวกันแล้วก็อัพราคาจริงๆอ่ะมันมีแอนิเมชันเพียงแค่พรีเมียมเท่านั้นเผลอๆเนี่ยพรีเมียมบางตัวยังมีมากกว่านี้ซะด้วยซ้ำข้อที่ สอง ถ้าเน้นสะสมเนี่ยโอเค แต่ถ้าเน้นใช้งานต้องแล้วแต่คนนะครับไอ้ส่วนนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะยิงดีมากๆนะครับแต่พอใช้ไปเนี่ยฝีมือมันยิ่งถดถอยลงไปทุกที พอกลับมาใช้ skin อื่นก็ยิงได้เหมือนเดิม อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเป็นอย่างที่ผมเป็นหรือเปล่านะครับแต่ว่าแน่นอนล่ะด้วยความที่มันเป็น skin limited นะครับการเน้นสะสมหรือว่าเอาไว้สะสมเนี่ยมันก็จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าในระยะยาวนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่กลับมาขายแล้วนะเพื่อนๆล่ะครับผมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ skin ตัวนี้บ้างยิงแล้วดีไหมหรือว่ามีตัวอื่นที่ดีกว่าก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์แชร์กันใต้คลิปได้เลยนะครับข้อเสียข้อที่ สาม ก็คือเสียงตอนที่เรา kill ได้เนี่ยมันเบามากๆครับเบาซะจนไม่รู้สึกเลยไอ้ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นข้อเสียหลักๆเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเสียงตอน kill ได้นั้นมันจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับเรานะครับหรือช่วย confirm ว่าโอเค agent ตัวนั้นเนี่ยตายแล้วนะครับนอกจากตัว kill banner ที่มันจะขึ้นมานะซึ่งเสียงของเจ้าตัว Arcane Vandal เนี่ยมันทำได้แย่มากๆนะครับนั่นก็คือเสียงมันเบามากๆ เสียงมีความเป็นเบสเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับมันเลยทำให้เสียงมันกลืนไปกับสภาพแวดล้อมในเกมนะมันจะไม่ได้โดดเด่นออกมาคล้ายๆกับ skin อื่นนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูครับว่ามันจะเบาจริงไหม
Here. Swarm grenade.
One enemy remaining.
Placing swarm grenade. Have a kit.
Thanks, little man.
Right here.
I know exactly where you are.
Reloading.
Found you.
One enemy remaining.
Kill confirmed. You had your fun. My turn. No peeking.
Tidy.
One enemy remaining.
ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ มันจะไม่มีความพุ่งของเสียงออกมาเหมือนกับ skin อื่นๆ ซึ่งมันจะเป็นไปในทางที่นุ่มมากกว่านะครับ แล้วก็เน้นไปทางเสียงเพลงนะ มันก็เลยเป็นข้อเสียนะครับ บางทีเนี่ยเราอาจจะเสียความมั่นใจไปเพราะไอ้ตัวนี้แหละครับ ข้อที่สี่นั่นก็คือยิงยากมากๆนะครับ ไฟปลายปืนเนี่ยดึงสายตามากๆนะครับ ถึงแม้ว่าแอนิเมชันของเขาอาจจะไม่ได้ยุกยิกหรือว่ามีความแบบเปลี่ยนไปมากจาก skin เดิมนะครับ ไอ้จุดนี้มันก็ไม่ได้มีผลหรอกที่จะทำให้เราต้องปรับตัวนะครับ แต่สิ่งที่มันมีผลจริงๆที่ทำให้เราเนี่ยหลุดโฟกัสเป้านะครับ นั่นก็คือเส้นกระสุนและไฟปลายปืนนั่นเองครับ ซึ่งไฟปลายปืนของไอ้เจ้าตัวนี้ใช้สีที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับ แล้วก็มีขนาดที่มันใหญ่มากๆ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะดึงสายตาของเราให้หลุดออกจากเป้า นั่นแหละครับ หมายความว่าเราจะยิงศัตรูได้ยากขึ้นการโฟกัสของเราก็จะแย่ลงครับผม และข้อสุดท้ายข้อที่ห้านั่นก็คือไม่คุ้มค่าเลยถ้าไม่มีคำว่า limited edition เป็นเพราะว่า limited หรือเปล่าครับ มันเลยทำให้เราเนี่ยอยากจะซื้อหรือว่าเป็นเพราะ limited หรือเปล่าทำให้เรานั้นจำเป็นต้องซื้อ แน่นอนนะครับผมเอฟเฟกต์อะไรต่างๆของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเมื่อเทียบกับ skin ธรรมดาอื่นนะครับ จริงๆ skin ตัวเนี้ยส่วนตัวผมคิดว่ามันอยู่แค่ tier premium เท่านั้นนะครับ แต่ด้วยเป็น skin พิเศษนะ เนื่องในการฉลองซีรีส์ Arcane สองนะเขาก็เลยต้องเอามาใส่ใน tier Exclusive แทน เขาไม่ได้ทำเอฟเฟกต์หรือว่าคุณภาพเนี่ยให้มันขึ้นตามไปกับ tier นะครับผม แต่เขาเนี่ยใส่คำว่า Limited แทน เลยทำให้เราเนี่ยจำเป็นต้องซื้อนะ เพราะว่ามันไม่กลับมาขายแล้วนะครับ เอาละครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องฝึกซ้อมกันเป็นที่เรียบร้อยกับ skin Arcane Vandal นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็จะมีความพิเศษมากๆ แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่ามันมี Easter egg อย่างหนึ่งที่ซ่อนอยู่นั่นก็คือเวลาที่เราเข้าไปในร่มกับเวลาที่เราออกแดดเนี่ยสีมันจะไม่เหมือนกันครับ ทุกคนพยายามสังเกตตัวของสีชมพูกับสีฟ้าที่มันเลอะปืนนะครับเดี๋ยวผมจะลองออกแดดให้ดูเป็นไงล่ะมันจะหายไปนะครับพอเราเข้ามาในร่มปุ๊บเนี่ยมันจะเรืองแสงขึ้นมาเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่หลายคนเนี่ยถ้าไม่สังเกตก็จะไม่รู้เลยนะสำหรับตัวนี้นะครับมาเดี๋ยวเราลองมาควักให้ดูกันก่อนนะครับว่าตัวนี้จะมีแอนิเมชันเป็นยังไงบ้าง ก็จะคล้ายๆเดิมนะครับแต่ว่าจะมีความยึกยือตรงปลายนะเห็นปะแล้วก็จะมีแสงพุ่งออกมาประมาณนี้นะครับกดโชว์ จะมีความเป็น original สูงมากแต่ว่ามันจะมีเรื่องของการเล่น กับปากปืนเล็กๆน้อยๆนะครับ scope ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้อย่างที่บอกไปว่ามันจะมีความเบลอคล้ายๆกับน้องจิงส์ในซีรีส์นั่นเองนะครับแล้วก็ข้างล่างเห็นปะมันจะมีคล้ายๆกับมงกุฎขึ้นมานะครับโอ้โหถือว่าทำงานละเอียดพอสมควรเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันครับว่ามันจะมีเสียงเป็นยังไงบ้าง เสียงคล้ายๆกับปืนสงครามนะครับในเกมอื่นนะไม่ว่าจะเป็น Call of Duty หรือว่าเป็น Battlefield ก็ตามนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยเสียงเนี่ยไม่เหมือนกับ skin ตัวไหนในเกม Valorant มาก่อนเลยนะครับ เส้นกระสุนเนี่ยจะชัดทั้งเส้นแล้วก็เป็นเส้นเล็กนะครับผมหลายคนเนี่ยให้คำนิยาม skin นี้ว่าเป็น skin ที่ buff ฝีมือยิ่งกว่าตัวของ Prelude อีกนะครับยังไงจริงไม่จริงลองมาเม้นต์กันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อ่าประมาณนี้เปลี่ยนแม็กนะครับก็จะ default แบบนี้เลย
นี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ทั้งหมดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวของแอนิเมชันการสังหารกันบ้าง และหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปดูสรุปกันครับ
และทั้งหมดนั้นก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงเท่านั้นนะครับอาจจะไม่ได้ถูกต้องเสมอไปนะยังไงถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ skin ตัวนี้นะครับสามารถที่มาคอมเมนต์กันใต้คอมเมนต์ได้เลยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไปเอาไว้เจอกับผมฟิล FEONYX ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับในแถมอีกอย่างใครที่บอกว่ามันดีกว่า Prelude เนี่ยอันนี้ผมเถียงตายเลยคือแบบ Prelude ที่ number one นะครับแล้วก็ Prime เนี่ย number one จริงๆ skin ตัวเนี้ยมันได้ความ limited เฉยๆแหละอันนี้ส่วนตัวนะถ้าจะพูดถึงเรื่องของการยิงมันก็แล้วแต่คนอีกทีนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมว่าไป skin อื่นดีกว่า